ไม้ระแนงเทียม WPC กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยคุณสมบัติที่ทนทานต่อแดดและฝน ไม่ผุพังง่าย ดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญคือสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเอง ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกเยอะ วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการติดตั้งระแนงไม้เทียม WPC กันครับ ขั้นตอนการติดตั้ง หนึ่ง เตรียมพื้นผิว ทำความสะอาดพื้นผิวที่จะติดตั้งให้เรียบร้อย ตรวจสอบระดับให้แน่ใจว่าพื้นผิวเรียบเสมอกัน สอง วัดและตัดไม้ระแนง วัดระยะความยาวของไม้ระแนงให้พอดีกับพื้นที่ ใช้เลื่อยตัดไม้ระแนงตามขนาดที่ต้องการ สาม ติดตั้งไม้ระแนง นำไม้ระแนงมาวางบนโครงคร่าว ใช้สกรูเกลียวปล่อยยึดไม้ระแนงกับโครงคร่าว โดยเว้นระยะห่างตามความเหมาะสม ระยะห่างมาตรฐานประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร สี่ เก็บรายละเอียด หลังจากติดตั้งไม้ระแนงเสร็จ ใช้สีโป๊ไม้ หรือกาวตะปู ปิดหัวสกรู และตกแต่งรอยต่อต่างๆ ให้เรียบร้อย ขั้นตอนติดตั้งไม้ระแนงที่บอกรับรองว่าแปลงโฉมบ้านได้ แถมประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วยครับ